การเล่นที่เกินเลยกลับกลายเป็นเหตุให้พระทั้งสองแตกความสามัคคี ไม่ทำสังฆกรรมร่วมกัน นี่จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นกรรมหนักในพระพุทธศาสนา ส่งผลให้ภูมิเทวดาต้องตกสู่อเวจีมหานรกตลอดหนึ่งพุทธันดร ข้อนี้เตือนใจเราได้ว่า อย่าประมาท แม้การเล่นสนุก ถ้าเกินขอบเขตก็อาจสร้างกรรมร้ายแรงโดยไม่รู้ตัว 3. กรรมไม่หายไปเอง ต้องแก้ด้วยปัญญาและการปฏิบัติ วิบากที่เคยก่อยังตามมาถึงภพปัจจุบัน พระกุณฑธานะถูกชาวบ้านและสามเณรเยาะเย้ย ถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอ แต่ท่านไม่ท้อถอย เพียรภาวนาปฏิบัติจนบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ภาพหญิงสาวที่ติดตามมานานจึงหายไปทันที 4. ด้วยอุปถัมภ์ของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลทอดพระเนตรเห็นว่า พระกุณฑธานะลำบากเพราะถูกเข้าใจผิด จนยากลำบากในการบิณฑบาต จึงทรงอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่เป็นประจำ ทำให้พระกุณฑธานะหมดความกังวล จิตใจสงบ มีกำลังในการเจริญวิปัสสนา พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเป็นกำลังสำคัญที่เกื้อหนุนให้พระกุณฑธานะปฏิบัติบรรลุพระอรหัตผลในที่สุด
ขออนุโมทนาบุญกับบามปรับธาตุทั้งสี่ ณ มาพัฒน์ ผู้สปอนเซอร์หลัก สนับสนุนการทำคลิปธรรมะ เผยแผ่เป็นธรรมทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ